สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคน ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ผมก็มีอุปกรณ์ชิ้นใหม่มานำเสนออีกแล้วนะครับ ก็คือชุดท่อดูดฝุ่นสำหรับสว่านโรตารี่นะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันเลยครับ แกะออกมานะครับ ก็มีอุปกรณ์ทั้งหมดประมาณนี้ครับผม ก็จะมีสายนะครับ ขนาดความยาว หนึ่ง เมตรครับผม มีปลอกตัวยาวนะครับ แล้วก็ปลอกตัวสั้นนะครับ แล้วก็ด้ามจับสำหรับต่อเครื่องดูดฝุ่นนะครับ เป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปลอกพลาสติกนะครับ แล้วก็ปลอกเป็นอลูมิเนียมตัวนี้นะครับ ใช้สำหรับรองชุดท่อดูดฝุ่นเข้ากับสว่านโรตารี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นข้อต่อสำหรับยึดปลอกท่อดูดฝุ่นนะครับ ตรงนี้นะครับ สำหรับการทดลองอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ ผมก็จะลองกับสว่านโรตารี่ไร้สายของ DEWALT นะครับ ดี ซี เอช หนึ่งเจ็ดสอง เอ็น ตัวนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเริ่มติดตั้งกันเลยนะครับ ครับผมหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ หน้าตาก็ออกมาดูมืออาชีพขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราจะไปลองใช้งานกันดูนะครับ ครับ เดี๋ยวเราเริ่มเจาะแบบไม่ต่อเครื่องดูดฝุ่นกันก่อนเลยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับใช้งานได้นะครับ ไม่มีฝุ่นฟุ้งกระจายนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับเศษฝุ่นก็จะกองอยู่ในปลอกตัวดูดฝุ่นตัวนี้นะครับ ไม่ฟุ้งกระจายไปที่พื้นนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับสำหรับ ต่อแบบเปล่าๆไม่ต่อกับเครื่องดูดฝุ่นนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะมาลองต่อเข้ากับเครื่องดูดฝุ่นกันดูนะครับ ครับหลังจากต่อกับเครื่องดูดฝุ่นแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าแทบจะไม่มีฝุ่นเลยนะครับผม ต่อมาเดี๋ยวเรามาลองเจาะพื้นกันดูนะครับ จะได้เห็นได้ชัดยิ่งขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มจากเจาะแบบไม่ต่อเครื่องดูดฝุ่นเหมือนเดิมนะครับ เห็นได้ชัดเลยว่าเศษฝุ่นเยอะมากครับ ทีนี้เราเรามาลองใช้เครื่องดูดฝุ่นกันอีกทีนะครับผม ครับผมเราก็จะเห็นได้ว่าความแตกต่างระหว่างการเจาะแบบไม่ต่อเครื่องดูดฝุ่น แล้วก็การเจาะแบบต่อเครื่องดูดฝุ่นนะครับ ก็จะเห็นได้จากความแตกต่างจากเศษฝุ่นได้ชัดเจนเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์เสริมตัวหนึ่งนะครับ ที่ใช้งานได้ดีเลยนะครับ สำหรับพื้นที่ที่ต้องการเจาะผนังปูนนะครับ แต่ไม่อยากให้มีฝุ่นฟุ้งกระจายนะครับ ก็ตัวนี้ก็ถือว่าเหมาะและใช้งานได้เป็นอย่างดีนะครับ ครับก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ ที่ติดตามรับชมคลิปของผมนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ